รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
เฮ้ยโด้
เฮ้ยดุ๊กโอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไอ้ยีราฟไปไงมันสูงจังวะเนี่ย
โอ้โห ก็แต่ว่าหน้าตาของนายเนี่ยมันดูดีขึ้นมากเลยนะ <laughs> แสดงว่านายเลิกดื่มเหล้าหรือเปล่า
เออใช่ฉันเลิกดื่มหมดแล้ว
โอ้ยดีนะนายเป็นเพราะว่าแฟนของนายหรือเปล่า
แฟนฉันเขาขอร้องไว้น่ะ
แล้วเรื่องบุหรี่ล่ะ
โอ้ยบุหรี่ฉันก็เลิกมันเหม็น
แล้ว เรื่องการพนันล่ะเพื่อน
โอ้ยการพนันนี่ฉันเลิกขาดเลยไม่เอาเลยไม่แตะเลย
เฮ้ยมันแฟนของนายเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ ว่าแต่ว่าทำไมเขาดีขนาดนี้ทำไมนายไม่แต่งงานกับเขาเลยล่ะ
ฉันมาคิดดูแล้วนะ เหล้าฉันก็ไม่กิน บุหรี่ฉันก็ไม่สูบการพนันฉันก็ไม่เล่น
ถูกต้อง
ฉันดีพร้อมขนาดนี้แล้วอะเรื่องอะไรอะฉันจะไปทำสิ่งเลวร้ายแบบนั้นอะ ที่อยากได้ฉันดีขนาดนี้ โถเธอออกมาทำไมเนี่ยฝนก็ไม่ได้ตกนี่
ไม่ใช่ข้างโคกอะบ้าช่างอำ
ฉันรู้ว่าเธอชอบเล่นฝนไง
จ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
ถามจริงถ้าเป็นแก แกจะแต่งไหมล่ะดูสภาพดิ
โอ้ ผมไม่ไหวหรอก เดี๋ยวผมไปดีกว่านะเพื่อนเจอกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
ท่านมีอะไรจะใช้ข้าเหรอ
ข้าต้องการให้เจ้าน่ะ ตามคนให้สักคนหนึ่ง
โอ้โห นี่ท่านสินโทใช้ถูกคนแล้วจะให้ข้าไปตามใครนี่หลวงอัดนี่ผู้รอบรู้ ทุกอย่างนะใครจะมีโชคมีลาภหรืออะไรใครจะมีทุกข์อะไรนี่รู้
เฮ้ยมันจริงอย่างที่ว่า
เฮ้ยมันไปแล้ว
ตัวมันไปแล้วยังทิ้งเฮ้ยติดมานะ
ท่านจะให้ข้าตามหาใคร
มองใคร
สมิงสินโทเอ๋ยมองซ้ายเอ๋ยยายมอง
ขอบใจ จงช่วยข้า หาเจ้าหญิง ให้หน่อย นางชื่อ เยาวดี แห่งเชียงน้อย ถ้าเจอตัว แกค่อย มารับรางวัล
ขอรายละเอียด ให้มาก ขึ้นอีกหน่อย ขาวดำ ต่ำเตี้ย ล่ำสัน จะดีทอม หอมสูง รูปประพันธ์ ให้ฉัน รู้กว่านี้ ดีจริงเชียว
ไอ้ที่แน่ๆนางอะตัว หอมมาก
เฮ้ย ไม่ลำบาก ขอนึก สักแต่เดียว เอ้ยใช่ เพิ่งผ่าน ไปคืนเดียว อยู่สำนัก ทองเขียว
โอ้ยกูตาย
ทำไมอ่ะ ไปด้วยกัน
เคยไปเหรอ
แหมเนี่ยยังเดินขัดขัดอยู่เนี่ยทำไมไม่เคยไป โธ่
น่าจะยอม ซื้อตัว เราให้ได้ เขาเป็นคน เชียงน้อย เหมือนหล่อนไง อย่างนี้ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แน่นอน ใช่อะไรของเอง
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรจ้ะ ฉันพูดไปอ่ะ พี่ก็หาว่าฉันบ้า ทำงานต่อเถอะ
ใช่ก็แกบ้า
อยู่นี่เองเหรอนางตัวแสบ วันนี้ฉันขอสั่งสอนแกหน่อยเถอะ
นี่ พวกเองจะถามจริงๆเหอะจะไม่ยุ่งอะไรกับนางบ้ามานักหนาเนี่ย
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงล่ะ ก็ตั้งแต่มันมาอยู่ที่เนี่ยนะ พวกฉันเนี่ยไม่มีแขกขึ้นเลย ทำงานเนี่ยทำแต่งานจับกังอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ไปลอกท่อบ้าง ไปล้างส้วมบ้าง
ก็เพราะว่ามันสวยกับพวกข้าสองคนไง พวกข้าถึงต้องตกอับอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ หญิงขอโทษนะ หญิงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ช่วยไม่ได้ที่หญิงเกิดมาสวยเอง
ช่วยไม่ได้ที่หญิงเกิดมาสวยเอง วันนี้ข้าสองคนนี้แหละจะทำให้แกไม่สวย
อย่านะ อย่าทำอะไรมันนะ
เห็นที่จะยากนะอีคังคกเลิกไป
ไม่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยมีคนมาช่วยเราแล้ว
ช่วยมันทำไมเนี่ย
ช่วยที่ไหนคิดยังไง
เอ้ย
ฮะอีขาว
เอ้ย
ชีวิตข้าเคยเป็นดาว
เอ้ย
ดาวโคมเขียว ตกไปเป็นพนักงาน
เอ้ย
เทกระโถนเยี่ยว ไม่ได้เป็นนางนางเขียว
เอ้ย
เหมือนอย่างเคย
เอ้ย
พวกเองจงช่วยข้า
เอ้ย
เข้าตบมัน
เอ้ยพวกขนุนบัวสายเอ้ยไม้เขาทรายเอ้ย
ข่าวว่าช้าช้า
เอ้ย
เข้ามาเลย
เอ้ย
ตบแล้วเสยหลายหมัด
เอ้ย
อัดเข้าไปไป
ยังไม่ไป ยังไม่ไป ยังไม่ไปเหรอ
หยุดอยู่นี่นะหยุดให้หมด เลิกกัดกันได้แล้ว เล่นอะไรกัน ไม่รู้จักอีสี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ขวดเยี่ยวเยี่ยวโอ้โห
ระวังกันดิพี่
ไม่ได้กลิ่นหรือไงใจเย็นพี่ขวดใจเย็นขอถามสักคำ ใคร เป็นคนเริ่ม
นี่
แกอีกแล้ว นางขนุนนี่เอง งานนี้แกโดนโบยหลังลายแน่
ปล่อยข้า ใครว่าข้าคนเดียว อีกสองตัวนี้ด้วย ไม่
ยัด ไม่ต้องปฏิเสธ ข้ามายืนมองพวกแกเนี่ยนานแล้ว ว่าแกสามตัวเนี่ย เข้าไปหาเรื่องนางตัวหอมมัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องปฏิเสธ พวกแกนี่แหละผิด
คุณพระสั่งแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามใครหน้าไหนทั้งนั้นน่ะไปยุ่งกับนางตัวหอมนี่ ไม่งั้นน่ะ หลังลายกันทุกตัวแน่
ไม่ยุติธรรมอ่ะ คุณพระลำเอียง เอาใจใส่น้ำตัวหอมมากเกินไปละ
คุณพระท่านต้องเอาใจสิเพราะว่านางตัวหอมเนี่ยเปรียบเสมือนตัวเงินตัวทอง เป็นตัวทำเงินทำทองให้กับคุณพระพวกเองเนี่ยทำเงินทำทองได้บ้างหรือเปล่า
กบก็ต้องเป็นกบ
พี่ขวดกด
มาด้วย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
กฎก็ต้องเป็นกฎ
ค่ะ
ในเมื่อพวกเองสามตัวเป็นคนผิดแล้วล่ะก็ พวกเองจะต้อง ดอนหวาย
โดนหวาย จะไปทำไมล่ะพี่
จะพาแกไปกินเป็ดพะโล้ที่ดอนหวายก่อน
พี่ขวดจ๋า
ฉันจะ
ยกโทษให้พวกเขาเถอะนะคิดว่าเขาจะขอร้องนะพี่ขวดสุดหล่อ
สุดหล่อตกใจเล็กน้อยและปานกลาง มีเสียแรงที่จ้างไว้100นี่ดีนะแม่ตัวหอมเนี่ยเขามาขอร้องเอาไว้ ฉันจะยกโทษให้แกสามตัวซะก่อน
ขอบใจเจ้ามากนะแต่ถึงยังไงอ่ะ ข้ายังไม่เลิกหนังไส้เจ้าหรอกจำเอาไว้
ใส่หัวไป
ไปได้แล้วเองอ่ะไป
ไปเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้
อย่าให้ฉันเห็นหน้า
อย่าให้ฉันเห็นหน้า
ใส่หัว
ใส่หัวไป
ทั้งหน้าทั้งหัวไป
มันเนี่ยเหรอ
มึงเนี่ย
แล้วพี่อ่ะ
ฉันก็ไปกับแก
ระวัง ระวังลื่นนะพี่
นางคังคก
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วรีบตามฉันไปนะ
ค่ะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แล้วครับ เธอก็รู้เนี่ยว่าฉันขาดเธอไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
ขนองดิน
นี่ ข้าละอายใจจริงๆเลยที่ปล่อยให้เจ้าหญิงต้องมาลำบากอยู่ที่นี่อ่ะ
ข้าไม่ได้ลำบากหรอกพวกคนที่นี่ลำบากกว่าข้าเยอะ ถ้าข้าออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่นะข้าจะกลับมาไถ่ชีวิตทุกคนที่นี่
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปซะตอนนี้เถอะนะข้าจะได้อุ่นใจ
ยังไปไม่ได้หรอก ยังไงอ่ะหญิงก็ต้องอยู่รอพบท่านพี่คืนนี้ให้ได้
ข้าละอ่อนใจจริงๆอ่ะถ้าต้องการเช่นนั้นก็ได้ เจ้าหญิงนี่ข้ามีของจะให้ นี่ เอานี่ไปเลยนี่กุ้งนี่เป็นกุ้งโอ้ยไม่ใช่ นี่อันนี้กะปิของแท้จากระยอง นี่อันนี้ นี่น้ำจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อันเนี้ยมันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ งงอะไรหรือเปล่า
มันยังไงใช่ นี่หมายความว่า
มันไม่ใช่ฉากนี้มันเล่นไปแล้ว
ไอ้นี้เล่นไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้งงล้มละลายทางสมองแล้ว ไม่เป็นไรงั้นเอาใหม่ 5 4 3 2ก็ได้ ถ้าเจ้าหญิงเจอ อะไรครับพ่อ
ใช่อะอยู่ตรงนี้ไม่คอน
อ๋อ continue เหรอพ่ออ๋อ พ่อก็ละเอียดจัง อ่ะ5 4 3 2ก็ได้ ถ้าเจ้าหญิงเจอท่านพี่แล้วก็ให้พาท่านพี่นะมาซ่อนอยู่ที่นี่แต่ ตรงนี้ข้าขอเพราะว่าข้าซ่อนแล้ว นะ ข้าขอจองไว้เลยตรงนี้จะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ท่านพี่ของเจ้าหญิงจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของเจ้าหญิง นะแล้วข้าองค์ดินจะมารับเจ้าหญิงตรงนี้คืนนี้
ได้
เดี๋ยว ตกลงไอเนี้ยมันเล่นไปแล้วใช่ไหม อ๋อครับพ่อเล่นแล้ว
อย่าบอกนะว่าที่ลูกหายไปทุกคืนน่ะ ไปเที่ยวสำนักนางโลมนั่น
จริงขอรับท่านแม่
ออกอีแป้น จะแตก
แปลกไหมล่ะ ก็เห็นอยู่จะ ยังทันทวน ที่จะแตก ขอบอก อกอีนวล
นี่ควรเดี๋ยวโดน ยันโครม ลูกมี พระผู้มัน เป็นเจ้าหญิง
ลูกจะหนีความจริง คงไม่สม
ทำไม ไปเที่ยว
ซ่องนางลม มันโสมมไม่สม แก่ตระกูล
แต่ลูกไม่ได้รักเจ้าหญิง ลูกมีคนที่ลูกรักอยู่แล้ว
อย่าบอกนะ ว่าลูกรักนางผู้หญิงโคมเขียวนั่น
ถูกแล้วครับหม่อม
ไอ้การ เดี๋ยวมึงได้ถูกกูเตะแน่ หุบปากเสียงมึงเดี๋ยวนี้เลยนะ
นับตั้งแต่นี้ต่อไป ห้ามลูกไปที่สำนักนางโลมนั่นอีก ถ้าไป แม่จะฆ่าตัวตายรู้ไหม
ท่านแม่
รับปากแม่เดี๋ยวนี้
ขอรับ
ไปน้องหนิง ไปที่สบายใจสบายใจที่ในสวนกันดีกว่านะ เครียด มีลูกก็ไม่ได้ดังใจ
เครียด มีลูกไม่ได้ดังใจ
ลูกใคร ไป
เฮ้ย
นั่งก่อนขอรับเจ้านาย จะเอาน้ำเย็นๆมาดื่มสักแก้วหรือจะเป็นไวน์กระชายดำมาดื่มเล่นขำๆดีขอรับ
ข้าไม่ดื่มอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีอารมณ์จะดงจะดื่ม
ท่านชาย นี่ข้าทำให้ท่านเครียดมากเลยหรือ
อ้าวองค์หญิงมาพอดีงั้นงานนี้ข้าไม่เกี่ยวขอตัวออกไปซื้อเกี๊ยวเดี๋ยวจะกลับนะขอรับ
เจ้าหญิง
ท่านชาย ข้าขอถามสักนิดเถิด ท่านไม่เคยมีใจชอบข้าสักนิดเลยเหรอ
ท่านน่ะ เป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ ข้าไม่อาจเอื้อม
ไม่อาจเอื้อม ไม่เห็นต้องเอื้อมเลยอยู่ใกล้แค่นี้เอง ท่านชาย ข้าถามท่านจริงๆนะ ข้าต้องทำอย่างไร ท่านถึงจะมีใจรักข้า
ท่านไม่ต้องทำอะไรหรอกเจ้าหญิง เพราะถึงอย่างไรเสีย กระหม่อม ก็ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิง ตามที่ผู้ใหญ่เขากำหนดไว้ให้อยู่ดี